เมื่อมงกุฎแห่งดวงตะวันแผดเผา รุ่งอรุณสาดส่องจุดจบ ท้องฟ้าลุกเป็นไฟ รุ่งอรุณพินาศดับสิ้นไป โชคชะตาของโลกกำลังจมสู่ห้วงราตรีนิรันดร์ฮีโร่ตามคำทำนายที่จะช่วยโลกเอ็มเพเรียส พร้อมจะพังงาดเพื่อกอบกู้โลก ผู้ส่งสารแห่งความหวัง ไฟนอล เยฮูจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์เบ่งกล้ามกับนัตสึชิกันด้วยนะ วันนี้ไฟนอลเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุกายภาพพาทำลายล้าง มีความสามารถโดดเด่นในการเอาชีวิตรอดในสนามรบ และการยืดเวลา buff ด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เทคนิคกันก่อนเลย เป็นเทคนิคที่น่าสนใจมาก เมื่อไฟนอลอยู่ในทีม ไฟนอลจะเพิ่มค่าเทคนิคเนี่ย3หน่วย จากปกติมีเพียงแค่ 5 หน่วยเท่านั้น และหลังจากใช้เทคนิค skill ก็จะใช้เทคนิค skill เนี่ย2แต้ม พอใช้เทคนิค skill ไปแล้วเนี่ยจะกำจัดศัตรูเหมือนอาคารอน แต่ประสิทธิภาพดีกว่าอาคารอนพอสมควรตรงที่มันตีเป็น AOE นั่นเอง และหลังจากที่เข้า battle มันจะบวกพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีม 25 หน่วย และเพิ่ม point skill 1 point นะครับ ผมขอข้ามมาที่ skill ulti กันก่อนนะครับอ๋อผมขอปิดชื่อ skill ไว้ก่อนเผื่อคนที่ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องด้วยนะ โดย skill ulti ของไฟนอลเนี่ยจะแปลงร่างเป็นร่างเทพบุตรตกสวรรค์ได้ก็ต่อเมื่อสะสมเชื้อไฟเนี่ยครบ 12 ดวง และเมื่อเข้าสู่ร่างเทพบุตรตกสวรรค์แล้วเนี่ยก็จะเตะเพื่อนร่วมทีมออกจากสนามเลย และจะเข้าสู่มิติแบบพิเศษของตัวเอง สามารถอยู่ในมิตินี้เนี่ยได้ทั้งหมด 9 turn ตาม speed ที่ถูก fix เอามาไว้แล้วนะครับแน่นอนว่าก่อนเข้าร่างเทพบุตรตกสวรรค์นะครับ ให้ยัดทุกๆอย่าง buff ทุกๆอย่างเนี่ยให้กับตัวของไฟนอลให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ด้วยนะเพราะ buff เนี้ยมันอยู่ยาวๆ 9 turn เลย โดยวิธีการรวบรวมเชื้อไฟจะมีทั้งหมด 2 วิธีนั่นก็คือ การกด skill E จะได้รับเชื้อไฟ 2 ดวง กับการที่ไฟนอลโดนเล็งเป้าไม่ว่าจะจากเพื่อนหรือศัตรูก็ตาม วิธีนี้เนี่ยจะได้เชื้อไฟมา 1 ดวง เป้าจากเพื่อนในที่นี้เนี่ยหมายถึงการที่เราใช้ skill และเล็งเป้ามาที่ตัวของไฟนอลไม่ว่าจะเป็นการ heal หรือการแจก buff ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ตัวประสานที่ดึง turn หรือตัว heal ที่สามารถ heal ได้รายบุคคล ก็ตัว heal ที่ยกตัวอย่างก็จะมีกาลเกอร์กับตัวของหลัวชาประมาณนี้ ระหว่างที่แปลงร่างก็จะเพิ่ม ATK 80%กับ Max HP เพิ่มขึ้นอีก 270%หลังจากโจมตีแล้วเนี่ยจะฟื้นฟู HP 20%จาก HP สูงสุดของตัวของไฟนอลเอง ส่วนศัตรูที่อยู่ในมิติของไฟนอลนะครับก็จะแพ้ธาตุกายภาพแบบบังคับเลยนะ ไฟนอลจะได้รับ crit damage เพิ่มขึ้นอีก 30%เป็นเวลา 3 turn ส่วนการเล็งเป้าจากศัตรูนะครับจะนับเป็น action ศัตรู ถ้าโดนโจมตีโดนไฟนอลและรวมถึงการแปะ debuff ด้วย หากไฟนอลนะครับโดนตบร่วงหรือตายนะครับซึ่งก็ตายยากมาก ในระหว่างแปลงร่างนะครับ HP จะเด้งขึ้นมา 25% จาก Max HP สูงสุดเนาะและข้ามไป turn สุดท้ายก่อนระเบิดทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากลอง damage จะเบาลงตาม turn ที่เหลือแล้วออกจาก ulti นะครับ ในโหมด ulti เนี่ย skill ทุกอย่างจะถูกเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เมื่ออยู่ในโหมดนี้จะได้รับทลาย 4 หน่วย และได้ buff ต้านทานสถานะ debuff ประเภทควบคุม skill แรกในโหมดนี้นะครับนั่นก็คือการโจมตีปกติสร้าง damage กายภาพแก่ศัตรูที่กำหนด 1 ตัว ได้รับทลาย 2 หน่วยด้วยนะ และสร้าง damage แก่ศัตรูที่กำหนด 1 ตัวพร้อมทั้งสร้าง damage กายภาพแก่ตัวที่อยู่ใกล้เคียง skill ที่2นะครับจะเป็น skill เสริมพลัง เมื่อกดใช้แล้วจะได้รับทลาย เท่ากับจำนวน monster ที่อยู่ในสนาม จากนั้นเนี่ยศัตรูเนี่ยก็จะ action มายำตีนเราทันที ไฟนอลจะได้รับ damage ลดลงทุกครั้งที่ศัตรูโจมตี หรือแปะ debuff ใส่นะครับ ก็จะได้แต้มเพลิงทัณฑ์วิญญาณ 1 ชั้น เมื่อจบ turn ของศัตรูไฟนอลจะสวนกลับทันที โดยใช้แต้มเพลิงทัณฑ์วิญญาณทั้งหมด และแต่ละแต้มจะเพิ่ม damage 20% skill สุดท้ายนะครับจะเป็น skill หลักของตัวของไฟนอลเลยนะครับ ก็จะเป็น skill ที่อลังการจนจอโทรศัพท์ กับจอคอมระเบิดเลยนะครับผม skill อุกกาบาตของไฟนอลจะลบล้าง debuff ทั้งหมดของตัวเอง ใช้แต้มทลาย 4 หน่วย เรียกอุกกาบาตมาล้างบางทำ damage สูงสุดเท่ากับ 1,170%ของ ATK ใส่ศัตรูทุกตัว ถ้าใช้แต้มทลาย 4 หน่วย จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 450%ของ ATK โดยแบ่ง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเท่าๆกัน มาต่อกันที่ LC ประจำตัวด้วยนะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีค่าพื้นฐานของ speed หรือก็คือ base speed นั่นเอง เพิ่มขึ้น 12 หน่วย และโจมตีเนี่ยเพิกเฉย def 18%หลังจากผู้สวมใส่ปล่อยท่าไม้ตายนะครับจะได้รับ buff ที่ชื่อว่าตะวันแรงกล้านะครับซึ่งก็มีแค่ไฟนอลคนเดียวที่ใช้ได้นะครับผู้สวมใส่จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 60%และลบล้างสถานะเมื่อเริ่มต้น turn ใหม่ด้วยนะครับถ้าใครไม่มี light cone ประจำตัวเนี่ยก็สามารถใช้ light cone ของจิงลิ่วก็สามารถใช้ได้นะ หรือจะเป็น light cone จากร้านค้าเฮอร์ต้าได้เช่นกัน ส่วนถ้าไม่มี light cone 5 ดาวเนี่ยสามารถใช้ light cone 4 ดาว ที่จะเป็นตัวรูปไมเดย์ตอนเด็กนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันได้จาก BP อันใหม่นะครับผมต่อมาในเรื่องของอีโดลอนนะครับ E1 อัตราการสืบทอดความเร็วพื้นฐาน ใน turn เพิ่มเติมขึ้นของไฟนอลจะเพิ่มขึ้นถึง 66%และศัตรูทุกๆ 1 ตัวที่ถูกกำจัดไปในการต่อสู้ จะทำให้เพิ่มขึ้นอีก 1.5%โดยเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยถึง 84%กันเลยทีเดียว เมื่อปล่อยท่าไม้ตาย damage critical ของไฟนอลก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50%เป็นเวลาถึง 3 turn กันเลย มาในส่วนของ E2 ที่แรงที่สุดของไฟนอลกันนะครับ ก็คือการทะลวงความต้านทานธาตุกายภาพของไฟนอลจะเพิ่มขึ้นเนี่ย 20%กันเลยทีเดียวนะ เมื่อใช้ทลายถึง 4 หน่วย ในการปล่อยตัวของอุกกาบาตลงมาต่อ 1 ครั้ง จะได้รับ turn เพิ่มเติม 1 turn กันเลยทีเดียว ถ้าพูดเรื่องของความคุ้มค่าในการปลดแน่นอนว่ากลุ่มดาว 2 เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าดีมากๆ แล้วก็ถ้ามีงบเนี่ยมา E2 ก่อน light cone ประจำตัวนะครับ เพราะว่าการเพิ่ม turn มา1 turn เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆสำหรับไฟนอลเพราะว่าเมื่อตัวเองกด ulti เนี่ยแน่นอนว่าทุกคนไม่สามารถดึง turn ได้ถูกไหม การที่ E2 มันสามารถให้ turn ฟรีๆมา1 turn เมื่อใช้ทลาย 4 หน่วยเนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับ ในส่วนของ E4 นะครับก็ง่ายๆเลย คือไอตัวของ stack counter ของเราเนี่ย จากที่มันจะเริ่มจาก0ใช่ไหมแล้วค่อยๆ ไล่เลี่ยกันไปขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4 stack เลย คือเมื่อกดปุ๊บก็จะขึ้น4 stack เลยทันทีนะครับทำให้การเคาน์เตอร์เนี่ยคุ้มค่ามากกว่าการกดตัวของการโจมตีปกติมากๆเลยนะครับ และเป็นการเคาน์เตอร์ที่แรงขึ้นด้วยนะ มาต่อในเรื่องของ E6 กันแล้วนะครับ ก็คือว่า E6 เนี่ยจะไม่จำกัดเชื้อไฟแล้วนะครับ และเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยก็จะได้รับเชื้อไฟมาเลย 6 หน่วย ซึ่งเก็บ ulti ได้เร็วขึ้น หลังจากปล่อยตัวของอุกกาบาตไปแล้วเนี่ยเพื่อโจมตีจะสร้างความเสียหาย True Damage ขึ้นอีกเนี่ย 36%ของ damage ทั้งหมดในการโจมตีในครั้งนี้ แก่ศัตรูเป้าหมายที่มี HP สูงสุด เป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับ True Damage เนี่ย 36%เลยนะ ในส่วนของ relic นะครับก็แนะนำว่าจะเป็นเซตกัปตันเนาะเป็น relic ใหม่เท่านั้นเลยนะ ส่วนในเรื่องของจักรวาลประดับก็สามารถใช้ตัวที่มันเป็นของน้องเมมอะครับสามารถใช้ตัวนั้นได้นะ หรือจะใช้จักรวาลประดับที่มันเป็น Lieutenant Arena อันนั้นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ damage ห่างกันนิดหน่อยก็ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใครมีอันไหนสวยก็ใช้อันนั้นดีกว่าเนาะและทีมสำหรับ Phainon นะครับก็คือต้องการตัวประสานจัดๆเลยดังนั้นผมจะแยกเป็นตี้แพงกับตี้ถูกเลยแล้วกันนะครับ ตี้แพงเนี่ยก็จะมีตัวของ Phainon ซันเดย์โบรเนียและตัวทริบี้อันนี้ no sustain นะ แต่ถ้าแบบมี sustain เนี่ยใส่เป็นน้องไฮยาซีนหรือหัวหัวก็ได้ หรือจะใส่เป็นกัลเลเกอร์หลัวชาคืออย่างน้อยก็มี sustain หน่อยก็ดีครับ เพราะว่ามอนสมัยเนี่ยมันค่อนข้างตีเราแรงมากๆ แต่ถ้าคุณมั่นใจในฝีมือของตัวเองก็เล่น no sustain เลยก็ได้นะครับ เพราะยังไงคือถ้าสมมติว่าคุณกางปีกบินได้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณสามารถปิด damage ได้นะครับตีฟรีเนี่ยก็จะเป็น Phainon RMC ผ่านความทรงจำโบรเนีย แล้วก็ลุงกาลาเกอร์จริงๆมีอีกหลายตัวที่สามารถเล่นได้กับ Phainon นะครับ เช่นตัวของทิงยุนร่างแรกสุดเนี่ยก็สามารถใช้ได้ รวนเมยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับไซเฟอร์ก็ได้นะ ถ้าจะเอาเรื่องของการ buff เปราะบาง 40%จากตัวของ passive ของไซเฟอร์ จุดเด่นของ Phainon นะครับหนึ่งเลยคือหล่อเหลาเกินไปนะครับส่วน 2 เนี่ย LC ฟรีพอเล่นถูไถได้ จุดด้อยนะครับของ Phainon เลยคือ 1 สเกลอลังการเกินไปนะครับ โทรศัพท์แม่งกับคอมเนี่ยคือจะระเบิดอยู่แล้ว ส่วน 2 ก็คือทีมค่อนข้างตายตัว และต้องการเพื่อน buff เยอะพอสมควรเลย 3 เลยคือยังไม่ค่อยมีตัวละคร ที่งัดประสิทธิภาพของ Phainon ออกมาได้ดีขนาดนั้นนะครับ อาจจะต้องรอตัวอนาคตเนาะ 4 damage เนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยเช่นกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปการเก็บเชื้อไฟเนี่ยมันคือการได้ buff ด้วยการเล็งเป้ามาที่ Phainon ด้วยเนาะ หลาย ๆ อย่างนะครับก็คือมันพึ่งเพื่อนเยอะมาก ๆ ถ้าเราอยู่ในโหมด ulti แล้วเนี่ย buff พวกนั้นจะอยู่กับเราถาวร9 turn ใช่ไหม ถ้าไม่เยอะพอเนี่ยในโหมด ulti ตรงนั้นก็ถือว่า <laughs> ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ถ้าใช้ทีมฟรีอาจจะขาด damage ไปแล้วก็ cycle ไหลได้นะ ก็ระวังกันด้วยเนาะก็จบกันไปแล้วนะครับกับการไกด์เบ่งกล้ามของ Phainon เนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะ ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า จ้าเน ไว้เจอกันนะ